นี่คือต้นเลียบนะครับ อยู่ตรงศาล เจ้าพ่อ สีหนาทเดโชนะครับก็อยู่ตรงอ่าวอุดมนะครับ จริงๆผมก็เคยมาแล้วล่ะครั้งหนึ่งแต่ว่า หลายปีมาละประมาณ น่าจะสี่ห้าปีแล้วมั้ง ตอนนี้ปูเลียบก็รู้สึกจะโดนตัดไปเยอะพอสมควรนะครับ นี่นะครับปูเลียบนะครับ ตัดเพราะว่ากิ่งอาจจะแห้งนะครับแล้วก็ หักผุนะครับผม อันนี้ก็อายุสองร้อยกว่าปีนะครับปูเลียบนะครับใหญ่มากครับ วัด รอบ ต้นของปูเลียบเนี่ยก็ รอบวงนะครับ วัดเมื่อปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นะครับ สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่นี่ วัดได้สิบ สี่เมตรแล้วก็เจ็ดสิบเซนก็ประมาณสิบห้าเมตรนะครับผมรอบวงนะครับผม ซึ่งใหญ่มากครับ สิบห้าเมตรครับถือว่าใหญ่มากครับ กิ่งนี้ก็โดนตัดไปแล้วนะครับตัดไปสองสามกิ่งนะครับโอ้หลายกิ่ง หนึ่งสองสามสี่นั่นก็โดนตัดครับ อาจจะแห้งนะครับ สูงครับสูงประมาณ ยี่สิบกับสามสิบเมตรนะครับ กิ่งนี้โดนตัดไปแล้วครับนี่ใหญ่มากครับ นี่ครับ ต้นเลียบนะครับอายุสองร้อยกว่าปี ขนาดเส้นรอบวง สิบสี่จุดเจ็ดสิบ เมตรนะครับแล้วก็ ปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ที่วัดนะครับผมถือว่าใหญ่มาก ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูเทียบมอเตอร์ไซค์ครับโอ้คันนี้มันมาจอด นี่อาจจะเป็นหวยนะครับแปดหกเจ็ดหก แล้วก็ เจ็ดห้าเก้าหกนะครับ นี่ครับมอเตอร์ไซค์ครับ จักรยานคันหนึ่งนะครับ ดูดูครับดูมอเตอร์ไซค์ครับ ไซค์นะครับ เทียบจากมอเตอร์ไซค์นะครับ ครับตัวนี้ก็จะเป็นอ่าวอุดมนะครับใครมีโอกาสมาก็ลองมาเที่ยวดูนะครับผม มาขอโชคขอลาภ ศาลเจ้าพ่อสีหนาทเดโชนะครับ เจ้าหญิงเครือฟ้านะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ